สำหรับคนที่ยังปฏิเสธหลีกเลี่ยงตัวตนที่แท้จริงอยู่นะคะ และมันก็ส่งผลกับความล้มเหลวในชีวิต เพราะยังไม่สามารถยอมรับข้อเสียของตัวเองได้ จะมีห้าข้อดีจากการยอมรับตัวเองนะคะ ข้อดีที่หนึ่ง เราจะมีสุขภาพจิตดีขึ้น มีความสุขได้ง่ายขึ้น เพราะเราพอใจในสิ่งที่เราเป็นและเคารพความรู้สึกตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ ข้อดีที่สองค่ะ เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะเรามีความสุขทางใจและรักตัวเองมากขึ้น ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองได้ดีขึ้น ข้อดีที่สามค่ะ มีความมั่นใจจากการยอมรับและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ส่งผลให้เรามองตัวเองในแง่ดี มีบุคลิกภาพที่ดี และมีพลังในการดึงดูดผู้คนรอบข้างค่ะ ข้อดีที่สี่ค่ะ มันจะช่วยให้เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดียิ่งขึ้น ยิ้มแย้มแจ่มใสและคิดบวกมากกว่าเดิมค่ะ ข้อดีที่ห้าค่ะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะเราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้และพัฒนาข้อเสียและพร้อมแก้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ใครที่ต้องการยอมรับตัวเองได้อย่างแท้